สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yo Gamer Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ Microsoft Store หายนะครับ หลังจากลง Windows 11 นะ คือพอดีเมื่อวานนะครับ มันมีให้อัปเดต Windows นะครับ ผมก็เลยอัพจากเวอร์ชัน10 เป็นเวอร์ชัน11 นะ พออัพเสร็จครับ Microsoft Store มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ คืออัพโดยวิธีการนี้นะครับนะ Windows 11 Installation อะไรเนี่ย ก็มาดูวิธีการแก้ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ Search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Windows PowerShell นะครับ คลิกเมาส์ขวาตรงนี้นะ แล้วก็กด Run as Administrator นะครับ กด Yes ครับ จะมาหน้าดำๆนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อน Copy ครับ ข้อความข้างล่างนี้นะ เดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับ กด Ctrl V นะครับ วางครับ แล้วก็กด Enter ครับ มันจะขึ้นสีฟ้าๆนี้นะ ไอ้ตรงที่ขึ้นสีแดงๆนี่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็คือมันแก้ให้อยู่แล้ว ก็รอตรง activity เนี่ยนะครับ ให้มันครบ ตรงนี้ก็ครบแล้วนะครับ ก็กด exit ครับ แล้วก็กด search ตรงนี้เลยครับ พิมพ์คำว่า Microsoft Store ครับมันจะขึ้นแล้วนะ ตอนแรกมันจะหาไม่เจอนะ ตอนแรกผมพิมพ์คำนี้ไปนะครับ มันไปขึ้นไอ้ตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนกดเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็สามารถเข้า Microsoft Store ได้แล้วนะครับ ก็ใน Microsoft Store เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกลง TikTok Facebook Messenger Netflix Line ได้เลยนะครับ ก็สมมุติว่าถ้า ก็กด install ไปนะครับ แล้วก็กด Open เนาะ ปิดเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ตอนนี้เราก็เข้าดู TikTok นะครับ ฮัลโหล เราสามารถเข้าดู TikTok นะครับใน Windows ได้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้ามีคลิปแนะนำใหม่นะครับ ผมก็จะมาแนะนำอีกทีนะ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ กดไลค์กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ